สบายดีมู่เพื่อนมทุกคนคอยมีเสื้อว่ากีทองเนาะหรือวอากีก็ได้ภายที่กลายไปกลายมาเฮ็ดก็สามารถตักทายกันได้เนาะปัจจุบันก็อยู่นครหลวงนี่แหละสองมันเส้าหากกระพานไปสองมันสวิตก็ตามมาเนาะการเวลาบุคคลรอท่าสิ่งใดที่มันบดีเนาะก็ทิมไว้กับปีเก่าปีนี้เนะาะทำมาเริ่มต้นใหม่เฮ็ดในสิ่งที่ยังบบเคยเฮ็ดและก็เฮ็ดในสิ่งที่มันถึกคอยจะเริ่มจาดโดยการหันมาหักษาสุขภาพเนาะ ก่อนอื่นมันก็คือบำรุงสายตาก่อนเพราะว่าข่อยขนสายตาสั้นมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่2ของปีใหม่เนาะ2021ทุกคนมีของขวัญให้ตัวเองหรือบ่เพราะว่าตอนนี้เนาะข่อยมีของขวัญให้ตัวเองก็คือเริ่มกินตัวนี้ b m a ม b m a ี Mac. คือหนึ่งคือบำรุงสมองแล้วก็บำรุงสายตาเนาะเฮ็ดให้นอนหลับทำกินกันเลยหนึ่งม็ดหรือสองม็ดก่อนนอนก็ได้เนาะแต่ว่าข่อยจะกินอยู่เม็ดหนึ่งก่อนนอน ค,ยคยยอยเสว่านาแต่ละคนมีเมป้าหมายความคิดความฝันที่แตกต่างกันอยู่แล้วเนาะสำหรับคอยคอยจะเริ่มต้นโดยมิน,น้โดยบทา a t h คำว่าเมือ่อนาก่กนหยุงเนะห็ดเนาะเอามาเริ่มต้นกันเลยไผ่ที่ว่าสนใจอย่าหู้ว่วาคอยจะเห็ดอย่างแน่พอเสว่าทุกความสำเร็จเนาะมันบ่ได้มาง่ายๆและก็มันบ่ได้มีราบลรื่นเสมอไป มันก็ต้องมีอุปสรรคต่างฉะนั้นเนาะทุกคอมเมนต์ทกุกคำว่าคำว่าคอยจะเก็บออกมาผิดทางนะแล้วก็จะมาปรับปรุงเหตุมันได้ดีที่สุดและวิดีโอนี้จะบ่เกินเนาะถ้าคอยบ่ได้เขา้า่วมคอร์ดนี่เนาะฉะนั้นครอบใจหลายๆสำหรับให้ความกล้าให้กำลังใจกันดนะ้วยกันเนาะขอขอบใจคอยเสียว่าคอยจะเหตุมันได้ดีที่สุดแล้วก็จะเหตุให้ออกมาดีที่สุดเท่าที่คอยจะเห็ดุได้ ถ้าว่ามูเพื่อนนอนอยากฮู้ก็สามารถเข้าไปเบิงย้อนหลังก็ได้หรือว,ว่าทักแซดมาส้วนตัวก็ได้ว่าแต่๋หฮู้ย่างแน่ค่อยเงียนไปแล้วค่อยฮู้ยังแน่เพราะว่า<น>พ่อแม่หรือครูบาอาจารย์มู่เพื่อนคนก็ได้เตียวบวกเนาะแต่ว่าความสาเร็จนั้นมันต้องเกิดจากตัวเฮาเองและเฮาจะสร้างโอกาสด,ด้วยตัวเฮาเองดูที่ว่าบบต้องรอท้าโอกาส มูเพื่อนสามารถติดตามได้สองช่องทางเนาะคือหนึ่งก็คือช่องทางอ่ายูทูบแล้วก็ช่องทางเฟซบุ o กเนาะอันนี้ก็หากก็ตั้งเพจขึ้นมาสามารถกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดหัวใจมาหรือว่ากดติดตามในหับใจ